สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดราม่าเป๊ก สัณณ์ชัยหลังโชว์ฉีดเข็มห้าจากกรณีที่ทางด้านเป๊ก สัณณ์ชัยเองตระกูลสามีของธัญญาธัญญาเรศเองตระกูลได้เดินทางไปอเมริกาเพื่อฉีดวัคซีนโมเดอร์นาซึ่งถือว่าเป็นเข็มที่สามของเจ้าตัวหลังจากได้รับวัคซีนซิโนแวคทั้งสองเข็มมาครบหนึ่งเดือนอีกทั้งเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมทางด้านเป๊ก สัณณ์ชัยก็ได้เดินทางไปฉีดวัคซีนเข็มที่สี่และล่าสุดต้องบอกเลยว่าทางด้านเป๊ก สัณณ์ชัยยังไม่หยุดอยู่แค่เข็มที่สี่เพราะเจ้าตัวได้ไป booster ต่อเข็มที่ห้าซึ่งก็ทำเอาหลายคนถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียวซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าเกิดดราม่าอย่างหนักจากชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของเป๊ก สัณณ์ชัยโดยเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอาทิเช่นทำไมฉีดเยอะเข็มจังเลยคะห้าเข็มในเวลากี่เดือนครับพี่อีกท่านบอกว่าปาดพี่เป๊กเข็มห้าจริงหรอคะเนี่ยเข็มแรกหนูยังรออยู่เลยค่ะเขาไม่เรียกสักทีอีกท่านบอกว่าเพื่อนรวยเนาะหึหันมามองที่คอยอีกท่านบอกว่าไม่เกินโอเวอร์โดสใช่ไหมอีกท่านบอกว่าไม่กี่เดือนห้าเข็มพี่ไปเข็มห้าแล้วน้องยังไม่ได้ฉีดสักเข็มเลยจ้าอีกท่านบอกว่า nonsense เป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ